คนหลงทาง Channel พร้อม ออกเดินทาง
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับคนหลงทาง Channel วันนี้ผมอยู่ ที่ในตัวเมืองเชียงใหม่ฮะ หันหน้าไปทางดอยสะเก็ด จะไปเปลี่ยนยางครับผม วันนี้เอาหางโรเบตมาครับ จะไปเปลี่ยนยาง หางโรเบต เราลากหางยาวมากัน เราจะไปเปลี่ยนร้านประจำของเราเนี่ยแหละครับ ศรีสุนทรออโต้ ทำทาง ครับเดี๋ยวเราใกล้ถึงร้านละ นี่ไงครับ สามเส้นครับเปลี่ยนวันนี้ แผลมันเลย วันนี้ก็เป็นแผล ทำไมวันนี้ทีมช่างเยอะจังเลยอ่ะ เอาสุดหล่อยิ้ม โอ้วะ
เอาไซส์เดิมพี่น้อง
เอาไอ้ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ย
ค่ะ250 70 22.5
ใช่ เพราะไอ้ตัวนี้มันเหมือนมันไม่ค่อยหุ้มแก้มมันไงไม่รู้แต่ตัวนี้มันยังจะกว้างกว่า
อ๋อตอนนี้มันดู
ใช่ นี่เราแบ่งข้างขวา2เส้นครับแล้วก็ข้างซ้าย1เส้น นี่ครับมาดูเครื่องถอดยางรถใหญ่กันครับ ดูว่าเขาทำยังไง นี่ เหมือนจะง่ายง่าย ดูเขาถอดยางเรียบร้อยมาดูเขาใส่ยางกันครับ เรียบร้อยครับ ต่อไป3ล้อครับแต่ล้อนี้เราไม่เปลี่ยนยางครับ เราจะเปลี่ยนน็อตตรงนี้ น็อตเสียไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้ช่างเขาเปลี่ยนน็อตก่อน นี่ฮะดูการงัดยางดูงัดยาง นี่ คนเป็นก็เหมือนจะง่าย โอ้โห นี่ นี่ต้องแข็งแรงจริง เอาโชว์แหละโชว์แหละนี่แหละ <laughs> นี่โอ้โหคนเฒ่าไร้น้ำใจครับ show off show off เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราได้ยางใหม่เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้2ฝั่งนู้น1เดี๋ยวไปดูกัน นี่เส้นนี้ฮะได้ใหม่ละ ด้วยทีมงานช่างหน้าตาดีครับผมนี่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  <laughs> นี่ทีมช่างหน้าตาดีอีกหนึ่งคน ยิ้มก่อนยิ้มก่อน <laughs> เรียบร้อยครับผม ทีมช่างที่ทำงานนะครับ ใช้เวลาเปลี่ยนยาง3 เส้น ประมาณครึ่งชั่วโมงนะผมเข้ามาตรงนี้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ถือว่ารวดเร็วทันใจครับ เก็บบินก่อน กับทีมงานของ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เดินทางกลับบ้านเรา ผมต้องไปเตรียมตัวก่อนครับ พรุ่งนี้น่าจะบ่ายๆต้องออกเดินทางจากเชียงใหม่ เดินทางไปชลบุรีครับผม มาแล้วศรีสุนทร นี่ ร้านเดิมร้านเก่าร้านเจ้าประจำของธนทรัพย์เลยแหละครับ ไม่ว่ายางอะไรก็มาซื้อที่นี่เปลี่ยนที่นี่ฮะ เจ๊เขาบอกมียางทุกรุ่นทุกไซส์แล้วแต่จะสั่ง บอกรุ่นบอกไซส์มาเดี๋ยวเจ๊จัดหาให้ครับ โอเค ต่อไปเราก็จะเดินทางกลับบ้านครับผม ผมคงต้องไปพักผ่อนเตรียมตัวเดินทางต่อพรุ่งนี้ครับ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคนหลงทาง Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ คนหลงทาง Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ